ต้มขี้เหล็กทุกคนจะแกงอ่อมขี้เหล็กสุกินวันนี้ก็มาต้มน้ำที่สองนะคะ FC เนี่ย ถ่ายน้ำนี่ก็คุย จะแกงได้เลยนะคะ ทุกคนแกงอ่อมขี้เหล็กสุกินเด้อมื้อนี้ อันนี้น้ำยานางเขียวของเรานะคะ FC ย่องไว้แล้ว อันนี้ก็คือข้าวเบือนะคะ ทุกคนตำพริกใส่ข้าวเบือ นี่แหละเราจะออมนะคะ ใส่ผักสะแงงนะคะ ทุกคน ใบอีตูด้วย อืม ทีนี้ นะคะทุกคน ตำข้าวเบือ เข้าไปเลยนะคะ FC ตำข้าวเบือใส่แล้วก็มานวด สูตรบางคนก็แกงเลยนะคะ ทุกคน แต่เนี่ยต้องมาตำก่อน นี่ได้ประมาณเท่านี้ลูกหลาน ทีนี้เราก็เอาอันนี้เราเลยลูกนี่ที่เราต้มไปแล้วนะคะ ทุกคน ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน ทีนี้ก็มาตำ นวดเข้าไป ออมออมขี้เหล็ก บางท่านที่แกงเลย เนี่ย นี่เอาให้มันเหนียว คำเข้าก็ได้ตุ้ยเข้าไปเลยนะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้ก็ใส่ได้แล้วทุกคน นี่เราก็ไปออมเลยนะคะ ทุกคนบาทนี่ ไปอ้อมกันเลยจ้า นี่คือกุ้งกำลังเสไว้อยู่ทุกคน สดๆเอาออกจากทรงฟิตเราจะออมใส่นะคะ ทุกคน ออมใส่ ทีนี้เราก็มาตั้งหม้อนะคะ ทุกคน นี่ตั้งหม้อ เอานี่ใส่ นี่ แล้วก็เอานี่เคี่ยวลงไปเลยนะคะ FC เคี่ยวลงไปก่อนเลยนะคะ อืม นี่ นี่นี่ก็เอาปลาร้าเอาอะไรลงนะคะ กำลังเคี่ยวเข้าไปทุกคน เนี่ยเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันก็ติดหม้อเนาะ อืม จะเป็นแกงอ่อม อ่อมขี้เหล็กนะคะทุกคนเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราค่อยเอาผักเอาอะไรที่เราเราปรุงไว้เรียบร้อยนะคะทุกคน อืมแล้วก็เอาผักลงเลยนะคะ ทุกคน ผักอีตูผักสะแงงใส่ไปเลยนะคะ ออมเข้าไปเคี่ยวเข้าไปด้วยกัน เนี่ยก็ได้จับไปด้วยลูกหลานเอ้ย สุดท้ายแล้วก็หอมลงไปเลยทุกคน เข้ากันนะคะ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ กินโซยโซยมาแล้วบัดนี้ บางคนก็บ่อยากกินนะคะ โอ้ยดำ <laughs> แต่มันแซ่บนะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลย เคี่ยวไปเรื่อย อืม แต่ท่านบางคนยังนั่นกระเบือมันจะติดหม้อนะคะ ทุกคน เคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ FC นี่ก็อ่อมขี้เหล็กของเรานะคะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้แหละค่ะทุกคน อ่อมอันนั้นเนาะบางท่านเพิ่นที่ เอาเป็นใบเป็นก้านนะคะ แต่ย่าทำให้แบบนี้แหละเป็นอ่อม อ่อมขี้เหล็ก ยอดหวายด้วย กุ้งแห้งของเราไม่กุ้งแห้งกุ้งสดจ้านี่ใส่กุ้งด้วยนะคะ ทุกคนประมาณนี้แหละค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานเนาะ มาทานด้วยกันเด้อแซ่บๆจ้า อ่อมขี้เหล็ก ยอดหวาย ด้วยกันกุ้งนะคะ ทุกคน มาทานด้วยกันเด้อ กับข้าวแบบบ้านๆเรานะคะ ทุกคนวันเนี้ยกินง่ายๆ สไตล์ลูกทุ่งก็ค่ะ มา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 เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่พร้อมกิน พาลูกหลานกินแปลกๆวันนี้นะคะ ทุกคน บางท่านก็บ่เคยกินเนาะ บางท่านก็สิเคยกินแบบอีสานบ้านเฮาเคยกิน บางท่านก็บ่ค่อยกินนั่นแหละ